สวัสดีค่ะ เจอกันตอนนี้เวลา ที่ถ่ายนี่คือตี 3กว่านะคะ แต่จริงๆพี่กันตื่นมาตั้งแต่ ตี 1 ตี 1 ครึ่งค่ะ แล้วก็อาบน้ำ เพราะว่า ตื่นมาแล้ว มือถือแบตหมดก็เลยดูเวลาไม่ได้ ก็ คิดว่าเช้าแล้วก็เลยไปอาบน้ำค่ะ อาบน้ำแปรงฟัน ล้างหน้าแปรงฟัน เพื่อที่จะเริ่มทำงาน ปรากฏพอมานั่งหน้าจอตายแล้ว เพิ่งจะตี 1 ตี 1 50กว่า แต่ นอนไม่ได้แล้วอะ่ะ เพราะว่าตื่นแล้วอะ่ะ ก็เลย นั่งทำงาน นั่งทำงานไปค่ะ นั่งทำงานไปแล้วก็ พักเบรก เติมพลัง ให้ร่างกาย ด้วยเลอเอส กล่องนี้ค่ะ ขอชิมก่อนง่วง ก็ไม่ง่วงนะ แต่ว่า พอรู้เวลาตอนอาบน้ำนี่คือแบบดื่มก่อน ตอนอาบน้ำนี่คือแบบโอ้ยกระปรี้กระเปร่าเนาะเพราะว่าได้เวลาทำงานแล้ว energy มาแล้ว อ้าวพอมาดูเวลาเฮ้ย ยังไม่ตี 2อีกเหรออะไรเงี้ย หลักจิตวิทยาเลยพอรู้ว่า ยังไม่ถึงเวลาที่ต้องตื่นก็ เริ่มอะไรเนี่ยแต่แบบ ไหนๆก็ตื่นแล้วก็ทำงานไปเลย ตื่นเช้าก็ได้งานเยอะนะคะ เพราะว่า เราหลับเต็มที่พี่กันหลับตั้งแต่ตอน น่าจะ 3 ทุ่มเนี่ยก็คือหลับ หลับ หลับเกือบลึกเลยสะดุ้งตื่นมาตอน 5 ทุ่มไปเข้าห้องน้ำก็กลับมาหลับต่อค่ะ แล้วก็ตื่น ตื่น ตื่นเนี่ยตี 1 ครึ่งจริง ๆ แล้วก็เร็วไปหน่อยเนาะสักตื่นสักตี 3นี่จะดีแต่แบบ ทำยังไงได้ร่างกายก็คือตื่นแล้วอะค่ะ คือเวลาเรา มี energy ในการทำงานเนี่ย ร่างกายก็คือจะแบบเนี้ยอย่างเงี้ย พี่กันจะเป็นแบบนี้ไม่รู้ใครเป็นบ้าง ตื่นมาก็ คือตอนนี้ในหัวก็คือมีแต่ นิยายเรื่องม่านมายาวีตลอดคือไปไหนอะไรยังไงก็จะคิด วันนี้อย่าทักนะคะว่าปากแดง เพราะว่า วัสลีนปกติพี่กันจะใช้วัสลีนทาค่ะ แล้ว มีสองกระปุกด้วยนะ ไม่รู้ว่าไปไหน หาไม่เจอ ก็เลยต้องใช้ ลิปมันค่ะ แบบนี้ เพราะว่าปากจะแห้งเวลานั่นน่ะ ลิปมันแบบนี้เวลาทาแล้วปากเขาก็จะแดง ทีนี้พอใช้แอป ถ่ายคลิปก็จะแดงเพิ่มไปอีก เพราะงั้นก็คือช่วงนี้ก็จะเจอพี่กันปากแดงกว่าปกตินิดนึง จนกว่าจะหาวัสลีนสองกระปุกนั้นเจอ ไม่รู้ว่าไปไหน หาในกระเป๋าเราก็ไม่เจอ หาในกระเป๋าไม่เจอค่ะ ก็เลย ก็ เมื่อเช้าลองชั่งน้ำหนักนะคะ น้ำหนักไม่ลงนะ แต่ว่าส่วนสัด กระชับขึ้น มีคนบอกว่ากระชับขึ้นตัวเล็กลงแล้วก็ นี่ เล็กลงหน่อยค่ะ หน้าอก เป็นพี่การเป็นคนที่หน้าอกใหญ่ แล้วก็สะโพกก็จะ สะโพกจะเล็กกว่าหน้าช่วงหน้าอกนิดนึงอ่ะ เวลานั้นก็จะแบบทรงไม่สวย ก็เลยจะต้องปรับให้หน้าอกลง เยอะๆ เพื่อจะได้ไม่ดูแล้วสะโพกเล็กกว่า แต่ว่า ลงยากค่ะ ถ้าไม่มีเลอเอสช่วยเนี่ย 7-8 โลเนี่ยพี่กันเอาไม่ลงจริงๆอ่ะ ตอนนี้ก็ เป้า55ก็ยัง เล็งอยู่ ก็ไปเรื่อยๆค่ะ เร่งมากแล้วเหนื่อย และสุขภาพเราก็ไม่ดี เพราะว่า เรา ห่วงเรื่องการลดน้ำหนักมาก งานเราก็จะแย่ไปด้วย เพราะงั้นก็คือต้อง ค่อยเป็นค่อยๆไปเนาะ ก็อยากฝากถึงคนที่กำลัง เอา หุ่นลง ก็ให้ใจเย็นๆค่ะ กินข้าวน้อยๆ ลดน้ำตาล แค่นี้ก็ ช่วยได้เยอะแล้ว ใจเย็นๆเดี๋ยวมันก็ลงเนาะ ให้กำลังใจคนอื่นแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วย โอเค เดี๋ยวพี่กันขอจิบกาแฟ แล้วก็ทำงานต่อกันก่อนค่ะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดวัน เจอพี่กันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย